ลายนี้ณตอนนี้ในไทยยังไม่มี นะไอตอนที่สั่งไปเนี่ยมันยังผลิตไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ ก็ หวังว่าจะไม่มีดีเฟกต์อะไรนะ อืม สวยงามนะ ใช้ได้เลย ประตูสไลด์ไม่ได้ ส่วนสีนี่เป็นการ เพ้นท์ เนี่ยเพ้นท์ติดเลยไม่ใช่สติกเกอร์ มีตรงนี้ด้วยเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ วัดระดับความสูง โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า สวยงามมากนะ วิธีการเปิด เปิดรีโมทก่อน แล้วก็ค่อยมาเปิดที่ตัวฮอนะใครทะลึ่งเปิดตัวฮอก่อนแล้วมาเปิดรีโมทนั่นคือผิดละ นี่นะเห็นนะว่าไฟกระพริบแล้วก็กด โอเคนะ อ่า มีไฟสัญญาณซ้ายขวาหน้าหลัง ก็ได้ทำการบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งบินปกติแล้วก็บินหงายท้องนะ แต่ว่าการบินหงายท้องเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปมา เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะ มัน ไม่เหมาะสำหรับคนที่เล่นฮอ สาม ดี หรือฮอมาตรฐาน ถ้าใช้โหมดนั้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดความมึนงง เพราะว่าการบังคับ มันจะบังคับต่างกัน และมันจะเสียหายนะ ภาษาคนเล่นฮอเขาเรียกว่านิ้วเสีย ดังนั้นก็จะ ไม่ได้ทำ นะเป็นคลิปออกมาให้ดู ให้เห็นเฉพาะคลิปการบินปกติ ข้อเสียของรุ่นนี้จากการบินเมื่อกี้คือมันมีอาการเอ๋อในลักษณะที่ว่า อยู่ดีๆเนี่ย ทรุดลงเลยนะ คือไม่ได้บินแรงอะไรเลย แต่ว่า กดคันเร่งต่ำลงแล้วมันลงหวบ ฟุ่มอย่างนี้เลยเนี่ยฟุบอย่างเงี้ย ก็เจอทั้งหมดสามครั้ง นะ ทำให้กระแทกไปที่พื้น แต่ว่าขาสกีค่อนข้างแข็งแรงก็ไม่เป็นไร แต่ก็จะเห็นว่ามี หญ้าติดอยู่ตรงนี้นะนี่เป็นหลักฐาน ซึ่งอาการอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดจาก speed control อาจจะทำงานได้ไม่ดีพอนะเพราะว่ามันเป็นของราคาถูก แล้วก็ rc era นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของการรวนอยู่แล้ว นะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามจะมีอาการเอ๋อมากบ้างน้อยบ้างนะถ้าซวย สุดลงขณะที่อยู่เหนือน้ำหรือว่าอยู่กลางป่า ก็ตัวใครตัวมัน นะ ข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทนกับลม ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เท่าที่ดูเมื่อกี้เนี่ย ลมแบบแผ่วๆเนี่ยนะ ทำให้มันเป๋ พอสมควรเลยนะจะต้องมีการกัน ต้านลมนะ กัน คันเร่ง แล้วก็ elevator rudder อะไรต่างๆเนี่ย สวนลม ไม่ใช่สามารถปล่อยมือแล้วปล่อยให้มันอยู่นิ่งๆอย่างนั้นได้นะแต่การบิน indoor ที่อยู่ภายในบ้านเนี่ย ถือว่าทำได้ดีเยี่ยม นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ความเชื่องช้าในการตอบสนอง นะในส่วนของ aileron aileron คือตรงนี้คือการเอียง ผมว่ามันมันเอียงช้าไปหน่อยมันควรจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากกว่านี้ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรในส่วนของข้อเสียนะบินได้ประมาณ เก้านาทีนะ แปดถึงเก้า นาทีต่อไฟล์หนึ่ง ส่วนข้อดีก็คงจะเป็นเรื่องของดีไซน์ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันมันมาพร้อม เบ็ดเสร็จแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม นะ อย่างเรื่องของไฟเนี่ย แอล อี ดี ทางด้านซ้ายด้านขวา และนี่เป็น แอล อี ดี ที่กระพริบเตือนเวลาแบตใกล้หมด มันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของ ความคุ้มค่าเนี่ยก็ คงไม่ต้องพูดถึงเนาะ รู้อยู่แล้วว่า จีนมันทำสิ่งที่น่าทึ่งได้มาก ในเรื่องของราคาเนี่ยมันกดเหลือ สองพัน นิดๆเนี่ย มันมันเป็นไปไม่ได้เลยนะถ้าสมมติว่าจะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด นะอย่างน้อยก็ต้องมีหลักหมื่น แน่นอน ซื้อพวกฮิโรโบฮอของญี่ปุ่น ที่เป็นสเกลขนาดนี้เนี่ยหมื่นกว่า up เทียบขนาดให้เห็นจะๆกับ rc era ลำอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ซี หนึ่งสองสาม ลำนี้ แล้วก็ ซี หนึ่งสามแปด เอส ก็ขนาดพอๆกัน แต่ว่าถ้าเทียบกับ ลำนี้เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะเล็กกว่ามากอันนี้เป็น ซี หนึ่งแปดเก้า แล้วถ้าเทียบกับ ซี หนึ่งแปดหก ก็จะมีขนาดใหญ่กว่า ซี หนึ่งแปดหก เนี่ยนะ ถ้าเทียบกับ e-Sky เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่า Airwolf ลำนี้ก็แน่นอนว่าใหญ่กว่ามาก เพราะว่ารุ่นนี้นี่เป็นฮอสเกลที่เล็กที่สุด ก่อนการมาของ Black Hawk ที่มาทำลายสถิติ นี่คือ Black Hawk ของค่าย ดับเบิลยู แอล Toys เค หนึ่งเจ็ดศูนย์ โอเคนะ ทุกลำที่เห็นอยู่ในนี้สามารถซื้อได้โดยกดเข้าไปที่ตะกร้า ผมจะใส่เป็น list ไว้ให้เลย ไปหากันเองแล้วกัน จบนะ
แดกซะ